สวัสดีครับ ผมจะมาแชร์ข้อมูลราคาผักจากการสำรวจทางเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับคำแนะนำราคาผักที่สำรวจเป็นราคาเปิดขายหรือราคาที่แม่ค้าตั้งไว้ก่อนผู้ซื้อจะต่อรองและตกลงซื้อขายจริง ราคาผักราคาตั้งขายผักประจำวันนี้วันที่ หก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับ ผักชีไทยราคาตั้งขายไว้ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาตั้งขายไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาตั้งขายไว้ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาตั้งขายไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาตั้งขายไว้ที่ หกสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาตั้งขายไว้ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบใบแมงลักราคาตั้งขายไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาตั้งขายไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาตั้งขายไว้ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาตั้งขายไว้ที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม